กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม มีเรื่องนำเสนอที่ประชุมจำนวน 2 เรื่องดังนี้ ความคืบหน้าของการจัดทำพ.ร.บ.มาตรฐานยุทโธปกรณ์ พ.ศ. ตามที่รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ และสร้างความมั่นคงทางยุทธศาสตร์ ดังนั้น เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมีความน่าเชื่อถือ ทั้งในด้านคุณภาพและความปลอดภัย สามารถพัฒนานวัตกรรมได้ตรงตามความต้องการของเหล่าทัพ จึงนำงานด้านมาตรฐานมาเป็นพื้นฐานสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถในการวิจัยและพัฒนา จนถึงการผลิตยุทโธปกรณ์ในเชิงพาณิชย์ ให้มีความน่าเชื่อถือและมีศักยภาพในการแข่งขันได้มากขึ้น ซึ่งการจัดทำร่างพระราชบัญญัติมาตรฐานยุทโธปกรณ์นั้น จะเป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ โดยการกำหนดกรอบด้านคุณภาพกระบวนการผลิตและการทดสอบที่มีความชัดเจน สามารถควบคุมและตรวจสอบเทียบเคียงได้กับมาตรฐานของสากล รับรองมาตรฐานและออกเครื่องหมายรับรองมาตรฐานยุทโธปกรณ์ได้ โดยมีผลลัพธ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นมีดังนี้ 1. ส่งเสริมการวิจัยและพัฒนาที่มีคุณภาพและตรวจสอบได้ 2. สามารถนำผลงานวิจัยและพัฒนาที่ผ่านการรับรองมาตรฐานขอขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทย 3. สามารถนำใบรับรองมาตรฐานยุทโธปกรณ์ยื่นขอรับสิทธิพิเศษทางด้านภาษีจาก BOI 4. เพิ่มความน่าเชื่อถือของยุทโธปกรณ์ที่ผลิตในประเทศ 5. ลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ 6. เพิ่มศักยภาพของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การดำเนินการในปัจจุบัน กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม อยู่ระหว่างการทบทวนและปรับปรุงร่างพระราชบัญญัติ ร่วมกับกรมพระธรรมนูญ และหน่วยงานอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เนื้อหามีความครอบคลุม ตลอดจนสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และปลัดกระทรวงกลาโหม โดยมีแผนการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ดังนี้ 1. ยกร่างพระราชบัญญัติ ตลอดจนทบทวนและปรับปรุง โดยคณะอนุกรรมการศึกษาและยกร่างพระราชบัญญัติมาตรฐานยุทโธปกรณ์ ภายในเดือนธันวาคม 2568 2. นำร่างพระราชบัญญัติเข้าพิจารณาและขอความเห็นชอบ จากคณะกรรมการมาตรฐานยุทโธปกรณ์กระทรวงกลาโหม 3. นำร่างพระราชบัญญัติขึ้นสู่เว็บไซต์กลาง เพื่อเปิดรับฟังความคิดเห็น และ 4. จัดทำรายงานผลการรับฟังความคิดเห็นและวิเคราะห์ผลกระทบ ประกอบร่างพระราชบัญญัติ เพื่อเสนอต่อกรมพระธรรมนูญ และเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะกรรมการตรวจร่างกฎหมายประจำกระทรวงกลาโหมต่อไป การพัฒนาพื้นที่บางจาก กรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหม มีหน้าที่รับผิดชอบพื้นที่บางจาก ซึ่งมีเนื้อที่รวม 118 ไร่เศษ แบ่งออกเป็นพื้นที่บ้านพัก ศูนย์กีฬา ร้านค้าสวัสดิการ สวนสาธารณะ และอาคารสำนักงาน ตามนโยบายปลัดกระทรวงกลาโหม ที่ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของกำลังพลและครอบครัว ดังนั้นเพื่อให้เป็นตามนโยบายดังกล่าว จึงได้ดำเนินการและมีแผนพัฒนาโดยสังเขปดังนี้ จัดตั้งคณะทำงานรับผิดชอบพื้นที่มีหน้าที่เสนอแนะ ปรับปรุงพัฒนากำกับดูแลในด้านความปลอดภัย ระบบ 5 ส ระบบสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวก และการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนสำรวจความพึงพอใจของผู้พักอาศัย โดยมีการดำเนินการที่สำคัญคือ พื้นที่พักอาศัยมีจำนวน 8 อาคาร รวมทั้งหมด 600 ห้อง ดำเนินการแก้ไขปัญหาระบบท่อน้ำทิ้งอุดตัน โดยวางระบบในการป้องกันและแก้ไขอย่างเหมาะสม กำหนดมาตรการรักษาความปลอดภัยในการผ่านเข้าออกระบบเวรยาม ระบบสายตรวจ ช่องทางการแจ้งปัญหาและเหตุต่างๆ การจัดยามเดินตรวจเวลากลางวันและกลางคืนทุก 2 ชั่วโมง พร้อมทั้งมีแผนประสานการติดตั้งระบบกล้อง CCTV อีก 100 ตัว เพื่อเสริมมาตรการรักษาความปลอดภัย การจัดผู้แทนหน่วยหมุนเวียนไปตรวจความเรียบร้อยทุกสัปดาห์และรายงานผลการตรวจประจำสัปดาห์ แผนจัดตั้งชุมชนเขตพระโขนงจำนวน 2 พื้นที่ เพื่อสร้างความเข้มแข็ง ได้รับงบประมาณสนับสนุนประจำเดือนและงบประมาณจัดหาครุภัณฑ์ประจำปี ตลอดจนระบบการดูแลด้านต่างๆ อาทิ อสม และการบริการด้านอาชีพ โดยจัดตั้งคณะกรรมการชุมชนที่มาจากการทบทวนคณะกรรมการบ้านพัก ประสานงานกับบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดเพื่อติดตั้งอินเทอร์เน็ตชุมชนทุกอาคารที่พักอาศัย ศูนย์กีฬา ดูแลความสะอาดอบรมเจ้าหน้าที่ในเรื่องระเบียบวินัยและการให้บริการ วางแผนการซ่อมปรับปรุงและการใช้ประโยชน์ โดยจะนำห้องว่างมาทำเป็นห้องกอล์ฟซิมูเลเตอร์ ส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ให้กำลังพลและครอบครัวตลอดจนชมรมกีฬาและบุคคลภายนอกให้มาใช้บริการให้มากขึ้น เพื่อนำรายได้มาปรนนิบัติบำรุงและเป็นสวัสดิการ ร้านค้าสวัสดิการ วางระบบการประกอบการให้ครอบคลุมความต้องการของผู้ประกอบการและผู้บริโภค รวมทั้งเน้นย้ำการรักษาความสะอาด ประชาสัมพันธ์เพื่อให้มีผู้ประกอบการครบเต็มพื้นที่ รวมทั้งปรับปรุงห้องว่างเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ เช่นจัดทำเป็นห้องอบรมหรือห้องกิจกรรมของเยาวชน สวนสุขภาพพื้นที่ชายธง หรือสวนสายสัมพันธ์กลาโหมบางจาก วางแผนร่วมมือกับบริษัทบางจาก และสำนักงานเขตพระโขนงในการพัฒนาพื้นที่ให้เหมาะสม เป็นสถานที่ออกกำลังกายและพักผ่อนของกำลังพลครอบครัวตลอดจนประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง อาคารสำนักงานของกรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกลาโหมแห่งใหม่ อยู่ระหว่างการก่อสร้าง ปัจจุบันแล้วเสร็จคิดเป็น 21% ซึ่งเป็นไปตามแผน